สวัสดีค่ะ มื้อเที่ยงนี้เรามากันที่ร้านอะไรคะ ข้าวซอยน้ำคั่ว
อืม
เป็นร้านดังของที่นี่ไหมคะ เนี่ยค่ะโอ้โหมันน่าทานมากข้าวซอยน้ำคั่วแบบว่า คืออะไรอะคะข้าวซอยน้ำคั่วเดี๋ยวเราให้ความรู้
ให้เขา
ลูกเพจนิดนึงทีมงาน เมนูแทบช็อกค่ะเปิดมา40คือแบบมาจานใหญ่แบบดูดิใหญ่กว่ามืออะดูดิคือแบบว่า40เป็นไปได้ยังไงคะเพื่อนแป้ง
เต็มไปแล้ว
เนี่ย ข้าวซอยน้ำคั่วมันก็คือเหมือนกับว่า มันเหมือนกับ
เป็นเหมือนน้ำเงี้ยวแต่ว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของไทยลื้อ
มันเหมือนน้ำเงี้ยว เนี่ยค่ะ นี่อาหารไทยเลย
ค่ะน้ำมันจะใสกว่าหน่อยนึง
เหมือนคล้ายๆน้ำเงี้ยวแต่ว่ามันต่างกันยังไงอะคะ
น้ำใสกว่าค่ะ
น้ำมันจะใสเหมือนใส่ส่วนผสมเข้าไปนะ
อืมเหมือนแบบทำน้ำพริกอ่องแล้วก็เอาจากน้ำพริกอ่องอ่ะมาใส่น้ำซุปเข้าไป
อ่า เนี่ยดูน่ากินมาก อ๋อทำน้ำพริกอ่องแล้วก็ใส่น้ำซุป
เป็นอันนี้
ออกมาเป็นรูปแบบนี้เลย
ใช่
น่าทานไหมคะกลิ่นเป็นไงคะลองดมก่อน
อืม
อ่ะเชิญเอาอุปกรณ์เอามาแล้วมาเสิร์ฟแล้วนี่ค่ะ
หอมค่ะ อันนี้เรียกอะไรนะคะ
เมนูนี้
เมนูเซ็ตเมนูเซ็ต
เมนูเซตนะคะเราจะมาดูในเมนูว่าเมนูเซตคือ ข้าวแรมฟืนจิ้มข้าวซอยน้อยข้าวแรมฟืนทอด
ใหญ่มาก
นี่เลยค่ะ นี่คือภาพของจริงนะคะคือแบบเซตนี้ราคา109 บาทแต่ดูดิ ใหญ่กว่ามือประมาณ10 มือ
ขอ ขอชามแบ่งหน่อยนะคะ
โอเคเลยอ่ะโอ้โหสุดอ่ะ สุดไหมคะทริปนี้ มือนี้เป็นไงคิดว่าจะอิ่มไหมคะ
สุด อ๋อ
คงอิ่มน่าดูอ่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะทานก่อนนะคะอร่อยเดี๋ยวจะมาบอก
ขอบคุณนะ